พวกเรานั่งทำความสงบสักครู่หนึ่งก่อนเนาะ เพื่อจะได้เปิดใจ รับฟังธรรม เพราะว่าการฟังธรรมที่จะให้เกิดปัญญาจะต้อง ต้องมีสติมีสมาธิในการฟัง แต่ถ้าเราใจลอยนะก็จะฟังธรรมไม่ไม่รู้เรื่อง หรือว่าหรือบางทีเราอาจจะมี ก็เรียกว่า พื้นความรู้นะจากการได้ยินได้ฟัง จากตำราบ้าง จากครูบาอาจารย์บ้างนะ ตรงนั้นขอให้พักไว้ก่อนเพราะว่ามันไม่ได้หายไปไหน เพราะมันก็อยู่ในความทรงจำของเราอยู่แล้ว แต่อันนี้ก็จะพูดซึ่ง จริงๆมันเกี่ยวข้องกันนะแต่ว่าการนำเสนอเนี่ยอาจจะ นำเสนอในบางแง่มุมซึ่งเราอาจจะไม่เคยได้ยิน มันเป็นแง่มุมใหม่ แล้วก็ลองฟังดูแล้วก็น้อมพิจารณาตาม อย่างเช่นเวลาหลวงพ่อยกตัวอย่าง ก็ให้ติดตามนะตัวอย่างตามที่หลวงพ่อยกขึ้นมาแล้วก็จะทำให้เห็นภาพ นะเห็นภาพตามได้ คือเรื่องของเรื่องนะอย่างเราเราอยู่สุขโตนะ ที่เราเข้ามาบวชเนี่ยก็ จริงๆก็คงอยากจะอย่างน้อยก็คืออยากจะรู้ว่าเออ ที่วัดป่าสุคะโตเขาสอนกันยังไงเขาฝึกกันยังไง บางคนอาจจะมีเอ่อเคยฝึกมาก่อนแล้วจากที่อื่น แต่อาจจะไม่เหมือนที่ที่นี่ก็ได้เนาะที่สุขโตก็ได้ ทีนี้เราลองมาฟังดูนะอย่างที่นี่ ครูอาจารย์นะอาจารย์ใหญ่คือหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ ซึ่งเป็น บรมาจารย์แห่งความรู้สึกตัว ท่านเน้นแต่เรื่องความรู้สึกตัวท่านก็จะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แต่เรื่องรู้สึกตัวเนี่ยเป็น เป็นทางของสู่ความพ้นทุกข์ได้จริง ทีนี้เรื่องของความรู้สึกตัววันนี้ หลวงพ่อก็จะพูดอยู่สักสักคำหนึ่งก่อน แล้วลองดูที่ว่า เราสามารถฝึกกันได้ไหม อย่างที่เราบวชมาเนาะเคยได้ผ่านการสวดมหาสติปัฏฐานสูตรมาแล้ว รู้สึกจะเป็นเมื่อวานตอนเย็นเนาะก็ได้นำสวดเรื่อง การฝึกรู้สึกตัวกับ มันมีอิริยาบถการเดินยืนนั่งนอนนะแล้วก็อิริยาบถย่อยการคู้การเหยียด การก้มการเงยนะการหันซ้ายเหลขวา การก้าวไปข้างหน้าถอยมาข้างหลัง นะ การดื่ม ลิ้ม แล้วก็หยุดนิ่ง รวมถึงการ ทรงผ้าสังฆติสะพายบาตร อะไรพวกนี้ถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะเราก็ได้ผ่านกันแล้วอันนี้คือเป็น เป็นอุปกรณ์ในการที่จะฝึกรู้สึกตัว ทีนี้หลวงพ่อจะพูดถึงเรื่องตอนนี้เราพวกเรากำลังนั่งอยู่เนาะ ในบทสวดบอกว่าเมื่อนั่งอยู่ ก็ให้รู้ชัดว่าเรานั่งอยู่ เอาแค่ประโยคนี้พอ เนี่ยเป็นปัจจุบันตอนนี้ นั่งอยู่นะเมื่อนั่งอยู่ให้รู้ชัดว่าเรานั่งอยู่ โอเคเรื่องเรานั่งอยู่ก็คือนั่งอยู่แล้วก็คือร่างกายถูกไหมนะร่างกายเรานั่งอยู่จริงก็ตอนนี้รู้ได้จริง ร่างกายนั่งอยู่ร่างกายเนี่ยบางทีเขาจะเรียกว่าเป็นรูปก็ได้เนาะเป็นรูปรูปนั่ง นั่งอยู่ ตอนนี้เข้าใจว่าก็รู้ได้อยู่ว่านั่งอยู่ ที่รู้ได้เพราะอะไรเพราะว่ามีสติ แต่ถ้าลองลืมตัวนะ นั่งอยู่ก็ไม่รู้ แต่ถ้าตอนนี้นั่งอยู่แล้วรู้ว่านั่งนี่แสดงว่า มีสติ แล้วสติเนี่ย มันมีบ้างมันไม่มีบ้าง ถ้ามันมีสติ ตลอดเวลาแสดงว่าเมื่อเรายังไม่ลุกไปไหนเรานั่งนั่งยังนั่งอยู่ สติก็ต้องรู้ได้ตลอดเวลา แต่ความเป็นจริงก็ไม่อาจที่จะรู้ได้ตลอดเวลาก็เพราะเหตุว่าสติ มันก็มีความไม่เที่ยงของมัน ถ้ามันเที่ยงคือมันจะต้องรู้ตลอด แต่ที่รู้ตลอดไม่ได้เพราะว่ามันไม่เที่ยงมันดับไป แล้วก็มันรู้ใหม่แต่ทีนี้ว่าถ้า ถ้าสมมติเราไม่ฝึกนะ มันก็กลายเป็นว่า อาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่านั่งอยู่ เพราะ สติไม่รู้จักกับการนั่งพอไม่รู้จักกับการนั่งเรานั่งมาตั้งแต่หัดนั่งตั้งแต่เกิด ถ้าเราไม่ฝึก มันก็เหมือนกับว่าเกือบไม่รู้เรื่องเลย คนเกิดมาในโลกนี้ถ้า ถ้าไม่มีการฝึกนะเขาเกิดมาก็คือ ไม่รู้เรื่องเรื่องกายตัวเองไม่รู้ ทั้งๆที่การนั่งมีอยู่แต่จะไม่รู้ ถึงรู้ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ด้วยปัญญาแต่รู้เหมือนกับว่า ก็นั่งไงรู้แล้วแล้วไง <laughs> แล้วไงรู้อยู่ว่านั่งแล้วไงคือตรงนี้ไม่เกิดปัญญา เพราะฉะนั้นการที่เรามาฝึก ฝึกนั่งฝึกเดินฝึกอะไรก็แล้วแต่นี่คือเราฝึกสติ เพื่อให้รู้สิ่งที่กำลังมีอยู่ในปัจจุบัน อ่าทีนี้นะรู้แล้วว่านั่งอยู่เนาะ แต่ทีนี้เราลองดูสิว่า เพราะในใน บท ของบทสวดมนต์บอกว่า เมื่อนั่งอยู่ก็ให้รู้ชัดว่าเรานั่งอยู่ ตอนนี้แปลความง่ายๆก็คือที่นั่งอยู่คือใคร เรานั่งเห็นนะ ไม่ได้บอกว่าเมื่อนั่งอยู่ให้รู้ชัดว่า ท่านนั่งอยู่ <laughs> ท่านไม่บอกว่าท่านนั่งอยู่คือหมายความว่าสอนเรื่องให้กลับมา รู้ที่ ที่ตัวเรา ถ้าสอนบอกว่าเมื่อนั่งอยู่ให้รู้ว่าท่านนั่งอยู่แสดงว่าสอนให้ให้ให้รู้คนอื่นนั่งเนี่ยยังไม่ชีนั่งเนาะ เมื่อนั่งอยู่ให้รู้ชัดว่าเธอนั่งอยู่อย่างนี้ แสดงว่าถ้าเป็นอย่างนั้นคือท่านสอนให้เรารู้คนคนอื่น แต่เรื่องสติปัฏฐานคือท่านสอนให้เรากลับมารู้ตัวเรานะเห็นไหม เรานั่งอยู่เมื่อนั่งอยู่ก็รู้ชัดว่าเรานั่งอยู่ โอเคแล้วนะรู้จักแล้วว่าเรานั่งอยู่เนาะ ทีนี้ ปัญหาต่อมาก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ย ที่เราฝึกเนี่ย เราฝึกแบบไหน นี่เราบวชมาอย่างถึงอาทิตย์แล้วยังที่หลังสุดเนี่ย ครบแล้วเออ อันนี้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะอันนี้สองอาทิตย์เกือบอาทิตย์กว่าเนาะของเราบวชก่อนกี่วันวะสองสามวัน อ่า ทีนี้ เอาอย่างตอนนี้นะเมื่อนั่งอยู่ก็รู้ชัดว่าเรานั่งอยู่รู้แล้วว่าเรานั่ง แต่รู้ชัดล่ะสิ ใครล่ะเป็นผู้รู้ชัด ตรงนี้เราตอบได้ไหมตอนนี้เมื่อนั่งอยู่รู้ชัดว่าเรานั่งอยู่ แล้วใครรู้ เออหลวงพ่อถามนี้ก่อนตอนนี้รู้ชัดได้ไหมว่านั่งอยู่คือหมายความว่าไม่สงสัย คือไม่ได้สงสัยว่ายืนหรือนั่งหรือนอน รู้ชัดเลยว่า นั่งอยู่อันนี้รู้ชัดเนาะไม่ไม่สงสัยเนาะ แต่ทีนี้หลวงพ่อก็ถามต่อว่า ถ้าอย่างนั้นนะรู้ชัดเนี่ยใครเป็นคนรู้ชัด ตามที่ที่เข้าใจ เออยังเป็นตัวเราผู้รู้ชัดใช่ไหมเออของเราใครเป็นผู้รู้ชัด สติใช่ไหม แน่ใจนะ เออเดี๋ยวเอาโอเคนะ อันนี้ยังรู้สึกว่าเราเป็นผู้รู้รู้ว่าเรานั่งเนาะ แต่ทางนี้บอกว่าสติเป็นผู้รู้ว่าเรานั่ง ถ้างั้นสติอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหน ทั้งตัวใช่ไหมแล้วสติมันมีตัวไหมอ่ะเออแล้วทีนี้ทั้งตัวเออ เห็นไหมตอนนี้คือสติกับตัวเราเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะว่าที่บอกว่าเราเป็นคนรู้ว่าเรานั่ง เพราะฉะนั้นตัวตัวสติเนี่ยกับ กับตัวเราเนี่ยกับตัวที่นั่งเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันมันยังไม่แยกออกมา พอไม่แยกออกมามันก็ต้องเป็นตัวเรารู้ว่าเรานั่งอยู่ถูกไหม แต่ถ้ามันแยกออกมาเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าใจเลยเลยว่าเออตัวเรานั่งอยู่แต่มีสติจริงๆเลย รู้อยู่ว่าเรานั่งอยู่ ตรงนี้มันเป็นปัญหาปัญหากับผู้ปฏิบัติมากมายคือบางทีปฏิบัติหลายปี ปฏิบัติหลายปีก็คือแปลว่าเราเป็นผู้รู้ว่าเรานั่งหมดเลย แต่เวลาตอบตอบถูกนะบอกว่านั่งอยู่รู้ไหมรู้ใครรู้สติรู้คือตอบถูก แต่เอาเข้าจริงอ่ะ เราแหละรู้ ไม่ใช่สติรู้ ทีนี้เดี๋ยวหลวงพ่อจะเพื่อให้ได้เข้าใจเรื่อง เรื่องตัวเราที่เป็นผู้นั่งกับ ตัวสติที่เป็นผู้รู้ ว่าตัวสติที่เป็นผู้รู้เนี่ย มันมันไม่ใช่เรา แต่มันเป็นตัวสติจริงๆที่เป็นผู้รู้ ซึ่งมีอยู่จริง ตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าไม่มีการชี้บอกในรายละเอียดตรงเนี้ยจะรู้ได้ยากมาก แต่ทีนี้นะเนี่ยเรา เดี๋ยวทดสอบหมายถึงว่าหลวงพ่อจะชี้บอกแล้วค่อยๆสังเกตนะ แต่อย่าซีเรียสมากถ้าซีเรียสนี่ <laughs> มันบังหมดเลยแหละให้เป็นธรรมชาติให้เป็นแบบเหมือนกับเรานั่งคุยเป็นปกตินะ อ่ะทีนี้ หลวงพ่อจะเอางี้ เราใช้อุปกรณ์สาม สามท่านนะ หนึ่ง สอง สามเนาะอันนี้ท่านก็เป็นผู้ดูเนาะเป็นผู้สังเกตแล้วก็ฟังเราแล้วก็สังเกต แต่สามท่านนี้ก็ลองก็ลองสังเกตไปด้วยกันแล้วกัน อ่านะ ตอนนี้เดี๋ยวชื่อชื่ออะไรนะ ตอง ตองนะพระตองเนาะพระตองนี่พระพระปอพระเก้า ปอง ปอเก้าตองปอเก้า อ่า ตอง ทีนี้ เอาคนกลางก่อนเนาะ พระตองก่อน พระตองไม่ต้องใช้ตาดูเลยเนาะ เออรู้ไหมว่าขวามือเนี่ยมีพระอีกรูปหนึ่งมีพระเก้านั่งอยู่ รู้เนาะ ซ้ายมือมีพระปอนั่งอยู่ อันนี้เราไม่ได้ใช้ตาใช่ไหม แล้วตัวเรา มีไหมในระหว่างพระทั้งสอง ตัวเรานั่งอยู่กลางมีใช่ไหม ลองสังเกตได้ดีนะว่านี่ไม่ได้ใช้ตาดูแต่ รู้ได้ว่าข้างซ้ายก็มี มีพระหนึ่งรูป ด้านขวาก็มีพระหนึ่งรูป แล้วก็รู้ตัวเองได้ด้วยว่า ตัวเองก็มีอยู่ ตรงนี้พอมองออกแล้วยังว่าเออ นี่ขนาดไม่ได้ใช้ตาดูนะแต่รู้ได้ เริ่มเริ่มสังเกตออกนะ แสดงว่าต้องมีผู้รู้แน่นอนต้องมีตัวรู้แน่นอน ถ้าไม่มีตัวรู้จะไม่มีวันรู้ได้เลยว่าข้างซ้ายมีมีคนอื่นข้างขวามีคนอื่นรวมถึง ไม่อาจจะรู้ได้เลยว่ามีเราอยู่ นะเอาทีนี้ ให้ให้มองตามนะให้ลองดูเอาข้างซ้ายก็มี ข้างขวาก็มี แล้วก็มีตัวเรา ข้างซ้ายก็มี ข้างขวาก็มี ตัวเราก็มี พอมองออกแล้วยังว่ามีผู้รู้อยู่จริง มีผู้รู้อยู่จริง อย่างน้อยผู้รู้เนี่ยเขารู้เรา ถ้าไม่รู้เรานะมัวแต่รู้ข้างซ้าย กับรู้ข้างขวา แสดงว่าที่รู้เราได้ว่าเราเนี่ยนั่งอยู่ตรงกลาง มีผู้รู้แน่นอน ตอนที่หลวงพ่อไม่ชี้บอกแบบเนี้ย คือไม่รู้เรื่องนี้เพราะว่าอาจจะรู้เรื่องอื่นเนาะ แต่พอหลวงพ่ออธิบายเรื่องนี้ก็จะทำให้เกิดการเข้าใจขึ้นมาว่า เออมันต้องมีผู้รู้เรา ถ้าไม่มีผู้รู้เราแล้วจะรู้ได้ไงว่ามีเรานั่งอยู่ตรงกลางตรงนี้งงไหม งงไหม ถ้าถ้างงให้ให้ให้คุยนะอย่าให้อย่าให้มันผ่านเนาะ ทีนี้เอาเดี๋ยวให้นั่ง ให้อยู่ในความสงบนะหลวงพ่อหยุดพูดเนาะแล้วก็ให้ ให้ทบทวนรู้ รู้ข้างซ้ายรู้ข้างขวาแล้วก็รู้แล้วก็คนอื่นก็ลองอะไรก็ได้นะ อ่ะลองลองดูนะหลวงพ่อจะหยุดสักหนึ่งนาที พอ โดยเฉพาะ รู้ตัวเองรู้ได้ไหม รู้ได้ใช่ไหมโดยไม่ได้ใช้ โดยคือเราไม่ได้ใช้ตาดูเนาะแต่รู้ตัวเอง
ครับ
รู้ตัวเองได้เนาะ
ได้ครับ
ทีนี้ เอาระยะไกลบ้าง เราดูแม่ชีเอาพระทุกรูปเนาะดูแม่ชีเนาะ นี่เราเห็นแม่ชีแม่ชีอยู่ ทีนี้ถ้าเราลืมตัวเองมันจะเป็นยังไงไหนลองพูดที่ถ้าเราลืมตัวเอง
ถ้าเราลืมตัวเอง
เออถ้าเราลืมนี่เราดูแม่ชีอยู่
ครับ
แต่ถ้าเราลืมตัวเองมันเป็นยังไง ถ้าลืมตัว
ก็สนใจแต่แม่ชี
ดูแต่แม่ชีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าถ้ารู้สึกตัวมันจะรู้อะไรด้วยดูอะไรด้วย
รู้ว่ามีแม่ชีแล้วก็มีเรา
เออ
ครับ
ถูกต้อง ไหนลองแสดงท่าทางเป็นนิ้วให้ดูที่ <laughs> เวลารู้เอาเอาดูแม่ชีอยู่นู่น
ครับ นู่นครับ
แล้วถ้าไม่ลืมตัวมันจะรู้อะไร
ถ้าไม่ลืมตัวมันจะรู้เราด้วย
รู้เรา
ครับ
ถูกไหม พวกเราองค์อื่นโอเคไหม อ่านะ โอเคเข้าใจไหมเคสเนี้ยเอาดูแม่ชี
ครับผม
แล้วก็ถ้าเราไม่ลืมตัวเราก็จะ
ถ้าเราก็จะรู้ตัวเราตัวเราเองด้วย
ถูก
ครับ
นะคนอื่นเหมือนกันไหม ทีนี้ลองทำให้ชำนาญก็คือมองข้างนอกบ้าง แล้วก็ก็จะเห็นตัวเราด้วยเนาะลองลองดูนะอ่ะ ชำนาญขึ้นไหม เนาะเบาๆนะไม่ต้องไม่ต้องคือ ถ้าชำนาญนะแค่พอเหลือบดูไม่ทีปั๊บมันเห็นเราเลยได้เลย ตรงนี้แหละเขาเรียกว่ามีสติสติซึ่ง ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน จะว่าอยู่ระหว่างตรงนี้ก็ไม่บอกไม่ถูก ถูกไหม จะว่าอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ไม่บอกไม่ถูกว่ามันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า แต่เอาเป็นว่า มันรู้เราได้อะ นี่ไงตัวตัวนี้แหละที่ท่านท่านปอบอกว่าเรียกว่าจิตหรือสติ เพราะนั้นอ่ะจิตหรือสติก็คือ ไอ้ธรรมชาติที่มันรู้เรา นึกออกไหมเราเป็นสิ่งถูกรู้ไปแล้วเอาลองแม่ชีใหม่นะมองดูไปใหม่แม่ชีก็เป็นสิ่งถูกรู้ แล้วตัวเราเป็นสิ่งถูก ถูกรู้เหมือนกัน ชัดขึ้นไหมว่าโอ้มันมีมันมีมันมีผู้รู้ แต่ผู้รู้มันไม่มีตัวผู้รู้นี่อาจจะเรียกว่าจิตก็ได้เนาะเรียกสติก็ได้นะ แต่ว่าเอาอะมันมีอยู่ แล้วที่ผ่านมานี่เราฝึกเราเคยเห็นแบบนี้ไหม เคยเห็นตัวเราแบบแบบแบบลักษณะแบบเนี้ย ไม่เคยใช่ไหมอ่านี่คือสิ่งใหม่ ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เป็นสิ่งใหม่เมื่อก่อนเนี้ยเราเราเดินแล้วเราก็รู้ตัวเราแล้วเราก็เพ่งไป เพ่งเพื่อให้รู้ตัวเรา แบบนี้มันเพ่งไหมพอดูแม่ชีปั๊บเลยมันรู้เราเราต้องเพ่งตัวเราไหมอ่ะ ถ้าชำนาญนะมันจะเบากว่านี้อันนี้ยังมีจงใจอยู่นะมีเล็กๆอยู่แต่ถ้าไม่จงใจปั๊บพอเห็นแม่ชีปั๊บ มันเห็นเราเลยอ่ะคล้ายๆประมาณแบบพลึบเลยอ่ะ พร้อมเลยก็ได้ เออมันแบบ มันพรึบเดียวเลย แล้วตอนนี้ที่เห็นนะมันไม่ได้เห็นแค่แม่ชีนะ อันนี้มันเห็นด้วยตาเนาะ พอเห็นด้วยตาปั๊บนี่มันเห็นพรึบไปเลยนี่นี่เห็นนี่นี่ แต่เราไม่ได้บอกว่ามันเห็นอะไร แต่มันสามารถเห็นได้หมดแต่ไม่ต้องบอกว่าเห็นอะไร ถูกไหม ไม่ต้องบอกแต่มันเห็นไปแล้ว เห็นชัดไม่ชัดแต่เห็นไปแล้วเนี่ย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 เราระยะทางระยะห่างจากนู่นมานี่เนี่ยผ่านอะไรไปบ้างอะ เห็นหมดเลยแต่อันนี้ก็เรียกว่าเห็นผ่านทางตา แต่เวลามันเห็นตัวเราอะ มันผ่านตาไหม เออไม่เห็นไหมมันไม่ได้ใช้อายตนะในการรู้เราแต่เขาเรียกว่ามันรู้ด้วยใจ อ่ามันรู้ด้วยใจนะ ที่เขาบอกว่าเออเวลารู้ตัวเนี่ยต้องรู้ด้วยใจไม่ได้รู้ด้วยตา ไม่ได้รู้ด้วยการคิด โอเคแล้วยังรู้ตัวเรามันต้องคิดไหม ถูกต้องเลย อ่ะเดี๋ยวจับไมค์จับไมค์อีกทีนะรู้ตัวเราต้องคิดไหม
ไม่ไม่ครับพระอาจารย์
เออเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เข้าใจตรงนี้เราต้องคิดใช่ไหมว่ารู้ตัวเรารู้ยังไงวะรู้ยังไงวะ
ครับ
ต้องคิดใช่ไหมตอนตอนที่เราไม่เข้าใจนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ไม่ต้องคิดแล้วเพราะ มันรู้เป็นแล้ว ถ้าไม่ชำนาญก็หัดดูไป หัดดูในสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเข้าใจ เนาะพอดูบ่อยๆปั๊บมันก็จะจะเห็นตัวเราแบบชำนาญขึ้น
ครับ
อ่ะทีนี้เราไม่ดูแม่ชีแล้ว เราดูตรงไหน เราดูพื้นบ้างเนี่ยนั่งอยู่เนาะ เห็นไหมพื้น เมื่อเห็นพื้นเห็นตัวเราด้วยได้ไหม เออ เห็นตัวเราต้องคิดไหม นี่ไง ที่ก็บอกว่ารู้โดยไม่ต้องคิดหรือว่าเห็นโดยไม่ต้องคิด นักปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยฟังไม่เข้าใจคิดเพื่อให้รู้คิดจนหัวร้อนหัวแตก ก็ยังไม่รู้สักทีเอ้ามันรู้ได้ไงเราก็มัวแต่คิด แต่เรื่องนี้เรื่องรู้ตัวเราเนี่ยมันไม่ต้องคิด แต่มันรู้ด้วยใจ เอามองพื้นอีกแล้วก็เห็นนี่ อ่าเนี่ยมอง ง่ายเลยแล้วเวลาเดินจงกรม ก็มองตาก็มองไปข้างนอกข้างนอกแบบนี้แล้วก็เห็นตัวเองเดิน เห็นไหม นี่ก็เรียกว่ารู้ตัว ที่ผ่านมานี่ทำแบบนี้หรือเปล่าเราว่าไม่นะ เออหลวงพ่อเองก็เพิ่ง ไม่รู้เหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยเอาตัวเราไปทำหมดเลย เอาตัวเราไปเดินจงกรมเอาตัวเราไปฝึก แต่ไม่รู้ตัวเราเหมือนกับ ที่กำลังรู้อยู่เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่เข้าใจให้ถามนะประเด็นนี้อย่าอย่าเพิ่งให้ผ่าน เพราะว่าถ้าผ่านเนี่ยมันก็ปฏิบัติผิดอยู่ดีแต่ถ้าเข้าใจถูกเนี่ยก็เดินไปแล้วก็ รู้นอกรู้ใน รู้รู้รู้ข้างนอกก็คือเห็นข้างนอกแล้วก็เห็นตัวเอง เหมือนกับที่ หลวงพ่อเทียนน่ะสอบอารมณ์หลวงพ่อคำเขียน ไม่รู้พวกเราเคยได้ยินไหม สมัยก่อนที่หลวงพ่อคำเขียนนั่งปฏิบัติธรรม ใหม่ๆ ก็คงปฏิบัติในกุฏิเนาะแล้วก็ปิดประตูหมดเลย หลวงพ่อเทียนก็เดินมาเดินผ่านมาคงสอบอารมณ์แหละ แล้วก็เรียกหลวงพ่อคำเขียนบอกคำเขียนทำอะไรอยู่ หลวงพ่อบอกว่ากำลังนั่งปฏิบัตินั่งฝึกสติ แล้วก็หลวงพ่อเทียนถามว่าเห็นข้างนอกไหม หลวงพ่อคำเขียนบอกว่าไม่เห็น หลวงพ่อเทียนบอกว่า หลวงพ่อเทียนถามว่าแล้วทำยังไงถึงจะเห็นข้างนอกหลวงพ่อคำเขียนบอกต้องเปิดประตู อ่าแล้วก็หลวงพ่อคำเขียนก็เปิดประตูเนาะ พอเปิดประตูก็เห็นหลวงพ่อเทียนมา หลวงพ่อเทียนก็ถามว่าอ้าว เห็นข้างนอกแล้วยังเห็นแล้ว หลวงพ่อเทียนก็บอกว่าเอออย่างนั้นแหละต้องรู้ข้างนอกกับรู้ข้างใน ตรงกันไหม อ่าพอรู้ข้างนอกข้างในเป็นไงล่ะมันก็จะเห็นทั้งข้างนอก เห็นข้างในก็เห็นตัวเรา เห็นความคิดเห็นความรู้สึก ที่เห็นนอกเห็นในนั่นแหละก็คือตัวสติสัมปชัญญะ บางคนเนี่ยพอปฏิบัติธรรมไม่ยอมเห็นข้างนอกมุดอย่างเดียว เพ่งข้างในตัวเดียว นึกออกไหมเวลาเพ่งเนี่ยมันเอาตัวเราไปเพ่ง เออเนี่ยเข้าใจแล้ว แต่ถ้ารู้นอกรู้ใน มันมีตัวรู้ขึ้นมา ตัวรู้มันต้องเพ่งป่ะไม่เพ่ง มีเราต่างหากถ้าจะเพ่งก็คือตัวนี้เพ่ง แต่เวลาตัวรู้เนี่ยมันรู้นอกแล้วก็รู้ใน ตัวรู้เนี่ยไม่มีการเพ่งเพ่งไม่เป็นเด็ดขาด แต่มีเราต่างหากที่เพ่งแต่เพ่งแล้วไม่รู้ <laughs> อ่านะ ทีนี้ พอเป็นอย่างเนี้ยจากเริ่มเข้าใจเรื่องตัวรู้เนาะหลวงพ่อใช้คำว่าตัวรู้เนาะ พอเข้าใจเรื่องตัวรู้แล้วเนี่ยเห็นไหมตัวรู้เนี่ยคือเป็นธรรมชาติเป็นเราไหม ถ้ามองกันอย่างนี้นะเอาสมมติเรามองแม่ชีใหม่ มองแม่ชีเห็นแม่ชีแล้วก็เห็นตัวเอง ตัวรู้เป็นเราไหม ลึกๆเลยนะลึกๆเนี่ยเข้าใจได้เลยไหมว่าเออตัวรู้นี่นี่มันเพิ่งรู้จักอะ แล้วมันจะเป็นตัวเราได้ไงเราเพิ่งรู้จักอะเราอะเพิ่งรู้จักมันอะ มันมีมาตั้งนานแล้วอะ เพราะนั้นตัวรู้เนี่ยมันเป็นเราได้ไหมอะ ไม่ได้ เป็นเราไม่ได้เด็ดขาดเพราะเราคือตัวนี้ถ้าที่เคยรู้จักมาก่อนเราคือตัวนี้ แต่เราไม่เคยรู้จักตัวรู้ และบัดเนี้ยเราเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยรู้จักตัวรู้แล้วแต่ตัวรู้ มันไม่ใช่เราร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าก็เพิ่งรู้จักเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ใช่ไหมมันจะเป็นเราได้ไงเนาะ อ่ะทีนี้โอเคเท่ากับว่าเราเนี่ยรู้จัก เข้าใจแล้วเรื่องตัวรู้เป็นอย่างนั้น แต่ยังไงก็ตามตัวรู้เนี่ยเขาเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ มีอยู่ตลอด มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ที่ว่ามีอยู่ทุกหนทุกแห่งก็ยังไงตอนนี้เรานั่งอยู่ที่นี่ใช่ไหม มีตัวรู้ไหมเรานั่งอยู่ตรงนี้มันรู้เราได้ไหม แสดงว่าตัวรู้ก็ที่นี่ก็มี นี่ทีนี้ถ้าเราลองไปนั่งอยู่ตรงโน้น มันรู้เราได้ไหม แสดงว่าตัวรู้มันก็อยู่ที่ตรงนั้น เอ้าแล้วเราสมมติว่าเราจะดำน้ำมันรู้เราได้ไหม แสดงว่าตัวรู้ในน้ำก็มี เอ้าขึ้นเครื่องบิน เราขึ้นเครื่องบิน มันรู้เราได้ไหม รู้ได้ นี่ไงตัวรู้มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง แล้วก็การวิธีที่จะให้เข้าใจเรื่องตัวรู้ก็ต้องคือรู้รู้เรานี่แหละจะทำให้เข้าใจได้ดีที่สุด ใช่ไหมเพราะพอรู้เราปั๊บเอ้าก็ตัวรู้มันรู้เรา ทีนี้ลองอย่างนี้ตอนนี้เรานั่งตัวเออนั่งแบบนี้นะ ทีนี้เอาตัวเราก้มลงไปสิดูสิมันรู้ได้ไหมอ่ะ เราไม่ได้ใช้ตาดู รู้ได้เห็นไหม รู้ได้ เอาหันซ้ายเลยขวาดิเอา เห็นไหมรู้ได้หมด นี่ไงสติปัฏฐานบอก เมื่อหันไปเมื่อหันอะไรนะเขาบอกว่าเมื่อก้ม ก็รู้สึกตัว นี่มันรู้แล้ว หงายแงน อ่ะมันก็รู้ตัว อ่าก็เหมือนกลืนน้ำลาย ก็รู้เราหมดเลย อ้าปาก เห็นไหมรู้เราหมดเลย แลบลิ้นอืม โอ้ย นึกออกแล้วยังนี่ไงเป็นเรื่องไม่ใช่เรารู้แต่มันรู้เรา แล้วที่ปฏิบัติเนี่ยเมื่อกี้ที่เราถามยังเป็นเรารู้ใช่ไหมบัดเนี้ยเริ่มได้แล้วอย่างว่ามันไม่ใช่เรารู้แล้ว มันมีแต่ตัวรู้มันมารู้เรา เพราะฉะนั้นให้ตัวเราเนี่ยจะเดินจะนั่งจะนอนเนี่ยให้ใช้วิธีอย่างที่เข้าใจเนี่ย ให้มันชำนาญ นะปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้รู้สิ่งที่อยู่นอกตัวเลยรู้สิ่งนอกตัวเนี่ยอย่างเงี้ยรู้หมดเนี่ยดับทุกข์ไม่ได้ แต่ถ้ากลับมารู้ตัวเรามันพ้นทุกข์ แต่หลวงพ่อเดี๋ยวค่อยๆชี้นะว่ามันพ้นทุกข์ตรงไหน แต่เอาให้รู้ตัวเราให้เป็นให้ชำนาญก่อนแล้วก็จะเข้าใจได้ว่าเออ จะเดินจะนั่งจะนอนมันรู้เราเนี่ยนี่ถ้าเข้าใจตรงนี้นะจะง่ายมากแล้ว มันเหลืออย่างเดียวคือลืม ใช่ไหม มันลืมไงนะไอตอนอยู่ต่อหน้าต่อตาหลวงพ่อเนาะหลวงพ่อจี้จี้อย่างนี้มันก็มีสติรู้ได้แต่พอเอาเลิกเพน มันลืมตั้งแต่คำนั้นเลยพอบอกเลิกปั๊บมันเริ่มลืมเลย ไปเลยแล้วก็ไปนึกได้เอาตอนทำวัดเย็น <laughs> บางที ใช่ไหมมันนานเกิน เพราะนั้นเนี่ยให้มีความเพียรอยู่ให้มันต่อเนื่อง ระหว่างที่นั่งฟังอยู่ ก็ให้รู้ตัวอยู่ต่อเนื่องเนี่ยระหว่างนั่งฟังเนาะหลวงพ่อพูดเนี่ย นี่เอาของจริงเลยนะสมมติว่าหลวงพ่อพูดเนี่ย ผู้ที่นั่งฟังก็คือเขาเรียกว่าตัวเรา แต่มันก็รู้ว่าเรากำลังนั่งฟัง ลองเอาประโยคนี้นะเอาเนี่ยหลวงพ่อพูด หลวงพ่อพูดไป ก็นั่งฟังอยู่ ก็รู้ได้ มันไม่ต้องออกแรงเยอะอะ เพราะไอ้ตัวนั่งมันมีอยู่แล้วไอ้ตัวฟังก็มีอยู่แล้ว ไอ้ตัวรู้มันก็มีอยู่แล้วไงถ้าไม่ขาดสติใช่ไหม อ่ะทีนี้เรื่องเรื่องปิดตาบ้างนะ อ่ะตอนนี้เราลืมตาก่อนเนาะ รู้ได้ใช่ไหม เอาแล้วปิดตาดิ ยากไหมการรู้อ่ะ นี่มันซื่อๆไง ลืมตาก็รู้เอาลืมสลับกัน ปิดลืมตา เห็นไหมมันรู้เราหมดเลย เราปิดตามันก็รู้ เราลืมตา มันก็รู้ ทีนี้เมื่อก่อนที่ตรงที่หลวงพ่อไม่รู้ตรงนี้ไงคือมันไม่เข้าใจไงมันไม่เข้าใจเหมือนกับว่ามันยังมีความมืดอยู่ ที่มันมืดเพราะว่ามันยังยังเป็นเราเป็นผู้รู้ แต่พอมันรู้เราปั๊บรู้สึกมันมันสว่างแล้วมันเบาขึ้น แล้วก็มันไปพบกับไอ้ธรรมชาติรู้ว่าธรรมชาติรู้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ ที่เป็นคนละตัวกับตัวเราเมื่อกี้ที่หลวงพ่อบอกกันเนาะตอนแรก ตัวรู้กับตัวเรามันมันเป็นสิ่งเดียวกันที่บอกว่าเรารู้ แต่พอมาตอนนี้เห็นไหมมันเป็นคนละสิ่งไปแล้วตัวเราเป็นสิ่งถูกรู้ ทั้งตัวเลยเป็นสิ่งถูกรู้ แต่ไอตัวรู้มันไม่ปรากฏตัวดูดิมันไม่ปรากฏตัวนะไอตัวรู้ไม่รู้อยู่ไหนจะบอกว่าอยู่ในหัวเหรอ ถ้าบอกว่าหัวหัวก็เป็นสิ่งถูกรู้ใช่ไหม เอาจะบอกว่าอยู่ที่แขนเหรอ แขนก็เป็นสิ่งถูกรู้ เอาบอกว่ามันอยู่ในตัวเอาตัวก็เป็นสิ่งถูกรู้ มันหาไม่เจอ มันหาตัวรู้ไม่เจอแต่มันมีอยู่ มีอย่างแบบไม่ปรากฏ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องทุกข์ เรื่องสุขเวลามีทุกข์ มันมีอยู่ที่ไหนเวลาทุกข์ มันทุกข์ที่ใจ ที่ตัวทุกข์ได้ไหมร่างกาย ได้แสดงว่าที่กายที่ที่จิตที่ใจมันเป็นมีตัวทุกข์ แต่รู้มันทุกข์ได้ไหมอ่ะลองดูนะ เมื่อกี้เราลองเทียบรู้เนี่ยเอาสมมติว่าแม่ชีเนาะ แม่ชีเป็นสิ่งถูกรู้ แต่ผู้รู้ไม่ปรากฏแล้วตัวเรา เป็นสิ่งถูกรู้ ผู้รู้ไม่ปรากฏ แม่ชีมีทุกข์ไหมทั้งตัวเนี่ย มีทุกข์เกิดทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตายนี่ทุกข์หมดแล้วในในตัวเนี่ย ใช่ไหมแล้วตัวเรามีทุกข์เกิดทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตายไหม มีมีครบเหมือนกัน แล้วไอ้ตัวรู้เนื่องจากตัวรู้มันไม่ใช่ตัวนี้แล้วก็ไม่ใช่ตัวนี้ไง มันจึงมีทุกข์มีสุขไหมมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายไหมอ่ะไม่มี เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่ไม่ใช่สิ่งที่มี มันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีคือมันไม่ปรากฏ แต่ไอ้ตัวเราเนี่ยตัวเกิดตัวแก่ตัวเจ็บตัวตายเป็นสิ่งที่มีแล้วปรากฏแต่ไอ้ตัวรู้มันเป็นสิ่งที่ไม่ปรากฏ เมื่อมันไม่ปรากฏแล้วมันจะแก่จะเจ็บ จะตายได้ยังไงไม่ได้ใช่ไหม รู้จักแล้วยังเพราะงั้นเรื่องทุกข์กับความไม่ทุกข์อยู่ตรงไหน ทุกข์อยู่ที่ตัวนี้ ก็เรียกว่าขันธ์ห้า แล้วตัวไหนที่ไม่ทุกข์ ตัวรู้ นี่ไงตัวพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพ้นทุกข์ก็คือเมื่อรู้ตัว เมื่อรู้ตัวเนี่ยเมื่อรู้ตัวนู่นรู้ตัวนี้เอ้ามันมีแต่ตัวทุกข์ใช่ไหม แต่ตัวรู้ไม่ปรากฏตัวไม่ทุกข์เพราะงั้นขณะที่รู้ตัวมันพ้นทุกข์ไง งงไหมเนี่ยท่าทางจะง่วงหรือเปล่า ไม่ง่วงนะ เนี่ยง่ายๆเลยถ้ารู้จักตรงนี้ไอ้ตัวนี้ทั้งตัวคือตัวทุกข์ เวลาเกิดมานี่ทุกข์ทุกข์เวลาเกิดมันต้องแก่ต้องเจ็บเนาะเพราะนั้นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่มันอยู่ในตัวเราหมดเลย แต่ตัวรู้มันไม่มีตัว แค่นี้ก็รู้แจ้งอยู่แล้วว่าตัวรู้มันจะทุกข์ได้ยังไง แล้วเวลาตัวตายเนี่ยเข้าโลงเวลาเขาเผาก็เผาตัวไหน เผาตัวทุกข์เผาตัวนี้แต่ตัวรู้มันไม่ถูกเผาสิเพราะมันไม่ปรากฏตัว เออเพราะนั้นตัวรู้มันก็คือเป็นเป็นอมตะธาตุเป็นอมตะธรรมคือเป็นตัวที่พ้นทุกข์ พ้นไปแล้วแห่งความทุกข์ เพราะนั้นเนี่ยเราเรียนธรรมะคือเรียนเรื่องรู้ตัว แล้วก็เข้าใจด้วยปัญญาแล้วว่าโธรู้จักแล้วว่าตัวทุกข์คือใคร ก็ตัวนี้เนี่ยตัวนั่งตัวเดินตัวนอนเนี่ยตัวเนี่ย <laughs> ทั้งตัว เราแก้ไขมันไม่ได้บรรเทาได้เช่นมันร้อนมันหนาวมันหิวก็ เนาะแก้ไขเนาะป่วยก็ไปรักษา แต่มันก็ตายอยู่ดี แต่ตัวรู้มันพ้นจากความตายไปแล้วไง เวลานอนติดเตียงอะตัวไหนนอนติดเตียงอะ ตัวนี้ใช่ แต่ตัวรู้มันนอนได้ไหมอะ ไม่ได้เพราะมันไม่มีตัวจะนอนแต่มันรู้ว่าเรานอนเนี่ยลองนอนดูดิเนี่ย มันจะมีตัวรู้รู้ว่าเรานอนเนี่ยดูนอนได้ในเนี่ยเอาลองนอนเอานอนดูพระ เอาเนี่ยมันรู้ว่าเรานอนนะ เออ นิดหน่อยก็ได้ เออเอาลองทดสอบทดสอบ ไอ้พระไอ้พระใหม่นอนไปก่อนแม่ชีจะนอนก็ได้นะแล้วพอนอนปั๊บเนี่ยมันรู้เลยว่าเรานอนแล้ว แล้วเรานอนท่าไหนนะมันรู้เราหมดเลย ปกปิดไม่ได้ว่าเราจะนอนเอียงนอนตะแคงนอนหน้ายิ้มหน้าเยิ้มมันรู้เราหมดเลย แต่ตัวรู้มันไม่ได้นอนด้วยไง อ่ะโอเคลุกขึ้นนั่งเดี๋ยวหลับ